เดี๋ยวนี้เรียนจบแล้วก็หางานยาก อันนะ กัน สิไปเป็นพนักงานทางอื่นเขาเป็นราชการก็ยาก <coughs> มีกิจการของเจ้าของได้ก็เอาดูแลเอาไป เขาสร้างบ้านสร้างเมืองนี่ก็ต้องมีหลักเมืองเนาะ
ครับ
มีเสาหลักเมืองบ่
ครับ
แต่เสาหลักเมืองอันนั้นเขาถือเอาแบบพราหมณ์
ครับ
แบบพราหมณ์เลยต้อง
อืม
เฮ็ดให้มันขัง
ครับ
นั่งมองมีขาคนใจ
เออ
พร้อม นั่นนะให้มีผีมาเฝ้า
ครับ
แต่เอาแบบพุทธเฮานี่บ่เอาแบบนั้น
ครับ
เสาเอกนี่ เวลาเพิ่นเอาแนวไปมัดมีหยังแน่ล่ะ
ก็มี
มีต้นอ้อยต้นกล้วยมีต้นไทร
ไทรมีต้นอ้อยต้นกล้วยครับครับ
เห็นบ่
ครับ
มีกวกนำบ่
ครับมีครับ
นั่นแหละ มันเป็นปริศนาธรรม
ครับ
ว่าไส้นี่ ให้หูจักประหยัดเก็บออมเด้อ
ครับ
เพราะว่า เวลาเข้ามันเข้าง่ายเด้เนาะ
ครับ
ไส้นี่แม่นบ่
ครับ
เวลามันออกมันออกยากแม่นบ่
ครับ
เพิ่นว่ามันมีง่า
ครับ
ไว้ นั่นแหละ ที่เอาไส้ไปมัดเนี่ย ก็เกี่ยวกับการประหยัดอดออม
ครับ
เอาอ้อยไปมัด ก็ว่า ผู้ใดผู้ใดก็ มักหวาน
ครับ
เนาะ
ครับ
ให้หูจักเว้าหวานหวาน
ครับผม
ยิ้มหวานหวานเฮ็ดหน้าหวานหวานไว้เนาะสิขายข้าวขายของนี่เจ้าของบ้านนี่
ครับ
ให้มันหวานหวานไว้ น้ำ คุณเอาไว้ในน้ำใสเอาออกนอกจังซี่นะ
ครับอืม
เครียดอยู่กระซามเด้
ครับ
นั่นนะน้ำคุณเอาไว้ในน้ำใสเอาออกนอก
ครับ
เว้าก็ให้มันใสๆหน้าก็ให้ใสๆ เพิ่นจังเอาอ้อยมามัดใส่เสาเอกไว้เนาะ
ครับผมอืม
กล้วย มะกล้วยนี่เพิ่นว่า
อืม
กล้วยนี่เป็นพืชที่สารพัดประโยชน์
ครับ
เนาะ
ครับ
สารพัดประโยชน์ สารพัดประโยชน์เพราะหยัง กินได้ตั้งแต่เหง้าเนาะ
ครับ
ปีก็กินไอ้ หยวกก็กินได้เนาะ
ครับ
ขนาด ก้านมันยังเอา มาลาบกับปลาก็มีได้เนอะ
ครับ
แต่ก่อนนี่ปลามันมีหน่อยเนาะ
ครับ ครับ ลาบเส้นลาบเส้นนกขุมนั่นแหละครับ
สิลาบ เลือกแต่นกขุมแมงคัก
ครับ
หน่วยก็กินได้ใบก็เอาไปใส่งานได้
ครับ
ปีก็กินได้ เปลือกมันก็กาบมันก็ยังเอาไปเฮ็ดเสือกได้
ครับ
สารพัดประโยชน์ ให้มีปัญญา ทุกๆสถานการณ์ทุกๆเหตุการณ์เราสามารถสร้างประโยชน์ ได้ทั้งนั้นแหละคนมีปัญญาอย่าจะไปโทษโอ้ยรัฐบาลบ่ดี มาบริหารเศรษฐกิจบ่ดีกูบ่เฮ็ดหยังดอก แบบนั้นก็ เป็นคนโง่เนาะ
ครับ
เฮาไปแก้เขาก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วครับ
ด่ากันอยู่2 มื้อ 3 มื้อแล้วก็ยัง
<laughs> คือเก่า
คือเก่านั่นแหละ
ครับ
ด่ากันแล้วพอออกไปมันก็ไปยิบไปหัวใส่กัน
ครับ
ไปเลี้ยงกัน
ครับ
จักหน่อยบักด่าเก่งๆนี่กูสิดึงมึงมาเข้า อยู่เฮียนเดียวกับกู
ครับ
นะ มันวางแผนไว้จังซั่นน่ะมึงสิปากเก่งซำใดวะ
อืม
แต่ว่าของเฮานี่ เฮา ให้คือตั้งต้นกล้วย
ครับ
นะ เป็นประโยชน์ได้ ออกแม่แพร่ลูกได้เด้ เนาะ
ครับ
เป็นเหล้าเป็นกอได้เนาะ
ครับออกแม่แพ้ลูกออกมา
สามัคคีเนาะ
ครับ
โอ้สารพัดเด้
<laughs>
เนี่ยเอาปักกล้วยมามัดไว้นี่
ครับ
มีหยังอีก มีกวกบ่
ครับกวก กี้กวก
กวก
ครับ
ร้านค้าเขาบอกว่า นั่งกวกนั่งกวก
ครับ
นั่งกวกสู่เจ้าของร้านว่าได้ดอก จะคันเจ้าของร้านหน้างอนี่นั่งกวกกับเฮ็ดหยังว่าได้
ครับ
เข้ามามีแต่จมไล่เข้าไปบ่ถือใจจักหน่อย นั่งกวกนี่ก็คือว่าให้ฮู้จักเชื่อเซิน
ครับ
แม่นบ่ เชื่อเซินเฮากับคำปากคำเว้าเฮานี่แหละ อดเอา โอ้โบราณเพิ่นเฮ็ดดีเด้เนาะ
ครับ
เสาเอกที่เพิ่นมัดไว้
ครับ
คันบ่เข้าใจเฮาก็ โอ้เป็นหยังจังไปมัดใส่เสาเอก บ้าน ให้เอาของหมู่นี้ให้เป็นเอก
ครับ
เอาไว้ในใจเอาเป็นหลัก ของการดำเนินชีวิต
ครับ
เนาะ
ครับ
กันบ่มีอ้อยมีกล้วยนี่ บ่อยู่นำกันมาฮอดเฒ่าเด้เนาะ
บ่แล้วครับ
เอ้ยมีแต่สิใจร้ายมีแต่สิด่าสิตีสิฆ่ากันแม่นบ่ ต้องอดต้องเอาของหวาน
ครับ
ใส่กัน เว้านัวหัวม่วนใส่กันเนาะ
ครับ